ชื่อเด็กชายอะไรครับ
พุทธิพัฒน์คุมวง
ครับ มีน้องสาว
ชื่อ พอใจครับ
ทำไมพี่พุฒิถึงอยากทำ YouTube ครับ แล้วหนูจะตั้งใจถ่ายคลิปไหมคะ
ตั้งใจอยู่แล้ว
โอเค สู้ไหม
สู้ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้
พี่พุฒิ
แล้วน้อง
พอใจ
ด้วยนะครับ
แทน
วันนี้มาพบกับ
พี่พุฒิแล้วน้องพอใจช่องมีพอ Channel เย้
เย้ วันนี้พี่พุฒิจะมาแนะนำตัวใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
พุทธิพัฒน์คุมวง
ครับ มีน้องสาว
ชื่อ พอใจครับ
ใช่ไหมคะ น้องพอใจชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ไม่ชอบไป ชอบไปยังไง
อ๋อเหรอ
เย็น
<laughs> น้องพอใจชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
ชื่อ
พุทธิตา
พุทธิตา พุทธิตาใจใจ
เหรอคะน้องพอใจอายุกี่ขวบคะน้องพอใจ
ใช่ 1 ขวบ 9 เดือนครับ
เหรอครับ ทำไมพี่พุฒิถึงอยากทำ YouTube ครับ
เพราะว่ามันจะหาเงินให้มีครับ
เหรอครับ
เราก็จะหาเงินให้มีจะได้ไม่ต้องทำงาน
เหรอ ทำไมหนูอยากให้มีอยู่กับหนูเหรอคะลูก
รักมี
รักมากไหมครับ
มากมากค่ะ
อ่ะอุ้งอุ้งโอเค แล้วหนูจะตั้งใจเรียนไหมคะ
ตั้งใจอยู่แล้ว หนูเรียนไม่ได้ทุกคำแล้ว
เหรอครับลูก หนูอยากอะไรนะคะลูก
หนูอยากหาบ้านหลังใหญ่ๆ
ให้ใครคะ
ให้มีกับป๊ามาดูแลหนูกับพอใจ
เหรอครับ
ครับ
ถ้างั้นหนูต้องเป็นเด็กดีนะคะลูกโอเคไหม
โอเคครับ
แล้วหนูจะตั้งใจถ่ายคลิปไหมคะ
ตั้งใจอยู่แล้ว
โอเค สู้ไหมคะลูก
ตั้งใจตอนไปสยามเด็กเล่นฮ่อ
โอเค สู้ไหม
สู้ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้
พี่พุฒิ
แล้วน้อง
พอใจ
ด้วยนะครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ถ้าพี่พุฒิโตแล้วหนูจะเลี้ยงน้องครับ
เหรอครับ
จะได้ไม่ต้องเลี้ยง
เหรอ
แล้วดูแลรถ รักมี
รักมากไหม
เป็นกำลังใจ
ให้พี่
พุฒิ
กับน้อง
พอใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวยๆ
สวัสดีครับ
ไปแล้วไม่ร้อง
เหรอ
ใจว่า ผู้ผมเล่น
ใช่ไหม ใช่ แล้วใจก็ช่วยแม่ทำงานใช่ไหมคะ
มันถุงเล่นไง
เออ แล้วพี่พุฒิทำไมถึงไปล่ะคะลูก
แล้วถึงไป ดูของเล่น
เออ ไม่ซื้อของเล่นใช่ไหมคะ
ใช่
อืมไม่ให้ซื้อของเล่นเลยเนาะ อืม แล้ว
ถ้าคือของเล่น
โอเคค่ะ
ดูของเล่น
โอเคค่ะ ไหนใจร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยค่ะลูก Happy birthday to you Happy birthday to you พอใจค่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายกล้องก่อนค่ะ พอใจค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับลูกแล้วสวัสดีค่ะ ค่ะ
เหนื่อยมีทำงานหนักหนูสงสารมี มาก
ก็ต้องเป็นเด็กดีโอเคไหมครับ
ดีครับเมื่อกี้หนูฟันเหรอก็ดูฟันหนู